สวัสดีค่ะ ทักทายตอนบ่ายค่ะ พี่น้องอากาศดีดีมื้อนี้ข้อยก็เลยไปนั่งเว้าใส่ไมค์เอาหน้าออกกล้อง <laughs> เอาหน้าออกกล้องหน้าออกกล้องเพิ่นว่าเอาหน้าออกกล้อง อันนี้ข้อยเลยมานั่งเว้าเพราะว่าออกบ้านบ่ได้ ออกไปข้างนอกบ่ได้เพราะพี่น้องฝนตกฟ้าร้องฮึมๆอยู่ มื้อนี้ก็เลยนั่งอยู่หน้าบ้าน ออกกล้องบ่ได้ก็นั่งเว้ากันนี่เนาะพี่น้อง เอาอย่าว่ากันเด้อข้อยก็เว้าบ่เก่ง กำลังหัดเว้า <laughs> ข้อยสิไป เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเว้าเก่งเว้าก็ผิดๆถูกๆก็รับฟังให้แหน่เด้อจ้า เว้าผิดเว้าถูกก็รับฟังให้แหน่มา ผู้ใดสนใจมากินลำไยนำเด้อลำไยหน้าบ้านดกคักอยู่นาก็หลายอยู่บ้านก็หลาย แต่ว่าจักสิสุกบ่สุก มันก็เริ่มสุกแล้วล่ะ มากินลำไยนำกันค่ะช่วงบ่ายเดี๋ยวนี้ก็ฝนกำลังตกมาค่ะเสียงฝนมาล่ะ ตกอยู่พอปานนั้น ตกก็ คืออยากตกยามใดก็ตกแหมพี่น้อง บ้านพี่น้องตกบ่จ้า ทักทายกันค่ะลำไย ลำไยพันธุ์อีดอ มื้อนี้เอา เว้าแบบสดๆนะพี่น้องบ่ได้ไปหาคลิปแล้วฝนตกก็ออกบ้านบ่ได้ว่าสิไปเก็บเห็ดเฟืองก็มันบานอยู่หั้นล่ะ <laughs> ตอนแลงก็ จักหน่อยก็สิออกไปหาเก็บเห็ดเฟืองอยู่ดอกว่าทันได้เก็บ ช่วงนี้ฝนตกอยู่บ่ทันได้ไปเก็บเห็ดเฟือง หวานแล้ว นวลหนาดีเด้อพี่น้อง อร่อยค่ะหวาน กินหลายบ่ได้น้ำหนักขึ้น ทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใดน้อค่ะผ่านเบิดซุคนไปน้อ อันในอันนี้ในการกดไลก์กดแชร์ใน เฟซนี่ก็ เป็นเพื่อนกันก็กดไปกดมาก็สับสนข้อยก็ทันได้เข้าใจปานใดเดะ เพิ่นบอกว่าให้ระบุตัวตนบัดนี้ห่าลางเที่ยก็ไม่ระบุตัวตนเนี่ยข้อยก็มันยังบ่เข้าใจข้อยเบิ่งแล้วเบิ่งอีกข้อยเฮ็ดบ่ทันได้เป็นพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ ทันได้เฮ็ดเป็นอยู่ ค่อยเรียนรู้ไปเนาะ ลำไย งามบ่พี่น้อง หวานหวาน กินหลายบ่ได้ ระบุตัวตน ไม่ระบุตัวตนอันนี้ล่ะข้อยก็บ่เข้าใจคือกัน แต่ว่าจักสิถามไผ ก็บ่ทันได้ถามผู้ใดอยู่ ไม่ระบุตัวตน แล้วก็ ให้โพสต์เข้ากลุ่มจั่งซี้ล่ะก็เฮ็ดบ่ทันได้เป็น คันผู้ใดเฮ็ดเป็นก็แนะนำแหน่เด้อจ้าแต่ว่าบ่เข้าใจเฮ็ดหยังก็บ่เข้า นวลหนาๆพี่น้อง อยากถามหลายอย่างอยู่ แต่ว่าก็จักสิถามว่าจั่งใดแหน่ ทันได้เข้าใจ อันใดที่ก็เทิงศึกษาเบิ่งนำคลิปผู้นั้นผู้นี้แหน่ เบิ่งผู้นั้นผู้นี้แหน่ ก็ค่อยเบิ่งไปนะพี่น้อง ถ้าอันใดที่ข้อยเฮ็ดบ่ถูกก็บอกข้อยแหน่เด้อจ้า เพราะว่าข้อยก็หัดใหม่ฝึกใหม่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ มื้อนี้ <laughs> เว้าบ่เก่งก็สิได้เว้า ตอนมันออกบ้านบ่ได้ ว่าสิไปเก็บเห็ดเฟืองก็ทันได้ไป ฝนตกฮำอยู่ ฝนตกอยู่ ฝนเซายามใดสิออกไปอยู่ ฝนตกแหมพี่น้อง เลยนั่งเว้าอยู่หน้าบ้าน เอา ทักทายทุกคนนะคะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมีหยังแนะนำก็บอกให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กดไลค์กดแชร์ให้ทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน เพิ่มพลังบวกให้กันซึ่งกันและกัน ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ